น้อง อาบอยสวัสดี ค่ะ อ่ะ ถามถึงกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่โน่เขาแต่งหน้าอยู่
วันนี้เราอยู่กันที่ลพบุรีนะ ตามมาเลยนะ ใครไม่ตามมาโน่แบบงอนเลยนะ จริง แล้วฝากรางวัลมาให้โน่กับน้องด้วยนะ
นะโบ เข็มกัดหลุดเหมือนนะโบ
มาเล่นราชบุรีเมื่อไหร่ล่ะครับ ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ อยากไปเล่นราชบุรีมากเลย
เข็มกัดหลุดไม่ใช่ไหมเข็มกัด
ถ้าอยากเจอตัวจริงกันนะครับผมมาหาหน้าเวทีเลย
ใช่แล้ว เห็นป่ะเห็นเข็มกัดป่ะ
ถ้าเกิดว่าใกล้ๆมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาเจอกันหน้าเวทีนะ วันนี้เกี้ยวให้พี่รวยกันนะ
เอาเข็มกัดออกก่อนใช่ป่ะไอเอาเข็มขัดออก
ไลฟ์ไม่ทันแล้วโถเอ้ยขอบคุณครับแม่เพชรครับ
นะโบดึงเลย
เห็นชื่อแม่ตลอดเลย ที่รวบรวมมาให้โน่กับน้องนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่ฝันอย่ามาพูด อ้ำอึ้งอย่ามาพูด มาเดี๋ยวนี้เลยมาหาน้องเลย
ไม่มา
โถเอ้ย
ทำงาน
นี่อุบอิบนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่ใช่หรอกด้วย
แม่จงรักนะครับ แล้วก็ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ
แป๊บมัน
ไหนในคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิ เพราะปกติโน่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยไลฟ์สด เพราะว่าโน่ พูดไม่ค่อยเป็นนะ ก็เลยแบบไม่ไลฟ์นะครับผม ติดตามในคลิป ติดตามในคลิป นั่งตัดต่อจนมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
พูดไม่ค่อยเป็น อะไร ไม่ค่อยเป็นคำเปล่า
ใช่ใช่ คือแบบว่าเรา
<laughs> ขอบคุณค่ะนะโบ
ไม่มีคำพูดในการพูดเยอะครับ วันที่5ลุงโน่น่ารักเดี๋ยวตบปากเลยใครเนี่ย
นะโบพูดได้
น้องโน่สิ น้องโน่สิ วันที่5เจอกันโอเคครับแม่ โอเคครับ เดี๋ยวโน่จะเอาน้ำตาลออกไปเล่นด้วยนะ แบบหวานเลยอะถือเฮลูบอยออกไปเลยอะหวานหวานไง
คือ ทำไมอ่ะ ขอบคุณค่ะนะโบ
คิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงครับพี่เดียครับ ใครเรียกครับ อ๋อไม่ใช่ครับ สองเทพบุตรสุดที่รัก
นี่ขนาดพูดไม่เก่งอ่ะเนี่ย
ทักทาย สวัสดีครับพี่ถิง พี่ถิง มาไหม คิดถึงนะครับน้องคิดถึงครับ พี่อินทัศน์ครับ สวัสดีครับพี่โบ ก็ได้ครับพี่โนดีมากน่ารักมากเลย คิดถึงนะครับ วาสนาคิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงทุกคนเลยพี่หนาพี่หนา
พี่หนาพี่หนา
แต่คิดถึงโน่มาก นี่ขอบคุณครับ รอครับสวยขอบคุณครับ โน่สวยใช่ไหม
หนูหลอกอ่ะแหละ พี่สาวสวัสดีค่ะ
วันนี้เหรอวันนี้หนูชื่ออะไรวะ
วันนี้หนูชื่อก้านตอง
สวัสดีครับ น้ำป่านนะครับ วันนี้อย่าลืมนะชมในไลฟ์สดนะ เป็นกำลังใจให้กันนะ จะติดไมค์ปะวะบนกล้องอ่ะ เมื่อครั้งที่แล้วมันก็โอเคแล้วใช่ปะล่ะ
ก็โอเคแล้วนะ
มันก็ไม่ต้องติด สวัสดีพี่สาวดาวสุดที่รักของน้อง ไม่ได้ไปไว้งานหน้าโอเคครับ พี่ พีพัชระ คิดถึงนะครับ FC นครนายกขอบคุณมากครับโน่ทำคลิปเอานางเอกปุยได้เลยน้องอยู่ไกลไง แบบบางทีแบบว่าโน่ไปถ่ายกันน้องอยู่ลพบุรีก็เลยแบบน้องกว่าจะขับรถมาอะไรเงี้ย สวัสดีจ้าน้องโน่น้องปุยคิดถึงครับ คิดถึงพี่นอมมั้ยเนี่ย พี่นอมหายป่วยไวๆนะ
ใช่พี่น้อม พี่เอียดพี่เอียด
พี่สาวเอียด NP ที่น่ารักน้องปุยพี่ถูกใจผมยาวมากอ๋อโน่เหรอโน่ผมยาวใช่ไหม
เขาก็เขียนอยู่ว่าน้องปุย
ไม่นี่ไง น่า ที่น่ารักน้องปุยแล้วก็ พี่ถูกใจที่ผมยาว
อ๋อก็แค่ถูกใจผมยาวพี่แต่ว่าหนูน่ารัก
ถูกต้อง ไม่
ใช่ไหม เอ้า
NP ที่น่ารักคือทั้งพี่ทั้งหนูเลยไงแล้วก็ทักแค่ว่าน้องปุยเฉยๆแล้วก็พี่ถูกใจผมยาวของพี่นี่
วันที่8
คิดถึงคนใต้ไหมคิดไม่คิดถึงด้วยพี่หายไปก็ไม่คิดถึง พี่สตอแดนใต้นะ
เออพี่โนไม่รับเฟซเขาสักท
อากาศร้อนไหมแม่ครับสวัสดีแม่ดำนะครับอากาศร้อนนะแม่
ี
เขาให้รำกี่โมง
วันนี้ลูกเล่นที่ลพบุรีแต่ว่าเดี๋ยวลูกจะแต่ลูกสวดมนต์ไปแล้ว
อ่า
นึกถึงแม่ด้วยบอกปู่นี่ โอเคบอกปู่ไปแล้ว
เออสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งก็รันได้เลย
ขอให้แม่แบบว่าได้ เข้ามาอีกเยอะๆมากมายมหาศาลเลยนะครับแม่ของลูกนะครับแม่ทูนหัวลูกนะครับ
ยาว
ย้ายมาลพบุรีไหมอะไรพี่ฝันมาเลยเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องพูดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพราะน้องเป็นคนจริงใจเอานะ
โทษลูกโทษขอโทษ แต่งเลยไหม
เลยพูดไม่ค่อยเก่งแบบนี้แล้วใช่ครับโนแบบพูดไม่เก่งนะ
ยังลูกพี่จะเอา
ถ้ามีโอกาสมาเล่นราชบุรีเดี๋ยวเอาสับปะรดไปฝากทุกคนโอ้โหดีมากเลย
มี
ชอบกินสับปะรดเหมือนกันนะ
จะเอาไง
ต้องมี TikTok โอเคได้เลยไหนพี่เดียมาถ่ายให้หน่อย น้องโน่สวยจังขอบคุณนะพี่อ้ำอึ้ง ขอแคปรูปคู่มันด้วยดิ
โดส
พี่จุ๊บแจง
จัง จังของ จำจังจังจัง
โอเค แม่มาสวัสดีครับ
นะ จับได้แพง
คิดถึงนะน้องโน่คิดถึงครับพี่ทิพย์ ดูแลสุขภาพหนูอ่านคอมเมนต์ชมพี่หน่อยดิ พี่นี่ก่อน
ฮะ โอ้ยเบอร์ตองเลือกได้เลยไม่ต้อง
พูดด้วยนะพูดให้พี่ฟังด้วยนะ
เลือกไซส์ได้เลยนะ
เวลาแบบมีใครพูดถึงพี่อ่ะ
สวยหล่อจังเลยน้องปุยดูแลสุขภาพนะคะ น้องปุย
ฝรั่งตั้ง 3 ล้านนะเดี๋ยวแพงเลย
บอกโน่ด้วยดิชื่อโน่อ่ะบอกให้พิมพ์ชื่อโน่มาด้วย
ของหนูว่าแค่เอา200,000นะอะ
อ่ะ ไม่เห็นมีใครพูดถึงพี่โน่สักคนวู้
ไอ้เหี้ยออกมาจะมีไข่ 4ใบเลยสัตว์
มีแต่เขาคิดอยู่ในใจไง พิมพ์แต่มันไม่เด้งไง
พิมพ์แต่มันไม่เด้งด้วย พี่โน่แต่งหน้าอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวหนูก็จะไป รำแล้ว
ไปรำแล้วคิดถึงพี่ด้วยนะบอกว่านีโน่กิตพลสุทธิรันดำรงนีโน่สุทธิรักษ์ขอให้แบบพี่แบบ
เฮียนอมคิดถึงน้องด้วย อะไร โอ
ดั
้
งๆเวลารำมาบอกหลวงพ่อบอกหลวงพ่อเอ่ยชื่อพี่หน่อยดิ
ย หนูเอ่ยชื่อครอบครัวหนูครอบครัวหนูญาติเยอะ
พี่ด้วย
อุ้ยรำเสร็จพอดีอะ
จดไว้กินสพลสุทธิรันดำรง
คิดถึงน้องปุยจังโอ้คุณมดดี้คิดถึงเหมือนกัน
อะไรไม่คิดถึงไม่คิดถึงไม่คิดถึงไม่ได้ไม่คิด
คิดถึงเหมือนกันเลยหวัดดีน้องปุยหวัดดีค่ะพี่ทัศน์เอาไม่เห็นมีพูดถึงพี่โนสักคน
ไหนสวัสดีครับพี่พัฒน์พูดถึงนี่ไงนี่อ่ะนีโน่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนมดเนี่ย
อยากไปหาแล้วคิดถึงน้องปุยดู
เพื่อนมดโอเคคิดถึงเหมือนกันเพื่อนมดเมื่อกี้กลับคำ
ปุยคะพรุ่งนี้หวยออกอะไรคะนะที่ทุกคนพูดถึงปุยปุ๊
โน่ครับพรุ่งนี้หวยออกอะไร14
โอ๊ย ฝากลิปสติกมาให้น้องปุยได้ไงส่งมาเลยค่ะ
ขายหวยหมดป่ะวันนี้หนูขายหวยได้ใช่ไหม เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับ
อะไร
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับ
อะไรของคุณ ขายเบอร์ขายหวยวู้เลอะเทอะ
ขายได้หมดป่ะ นั่นแหละ เหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือน
อ๋อเหรอ
บ้าเปล่า
เชื่อจับเบอร์เหรอ
วู้ หาข้อมูลมาดิ
เดี๋ยวเราจะทำบ้างละเอาเลข1 ถึง 200
สวัสดีค่ะคิดถึงทั้งคู่พี่โบตัน
คิดถึงพี่สาวตันที่สุดนะครับ สวัสดีครับ พี่สมพรชุ่มกระแทกเอ้ยชุ่มกระโทก สวัสดีพี่สมพรนะครับ ต่อไปมาลำบ้านแม่ได้แล้วได้เลยแม่ แม่หาแต่ลูกแบบว่าจะไปกินนอนบ้านแม่เลยอะ แต่คิดถึงน้องปุยไปเลยไปเลยมดอะไรชื่ออะไรมดดี้อะไรเนี้ยไปไปออกไป
พรุ่งนี้เลขลายสวยขอคนละตัว
ไหนเสื้อนี่เหรอ โอเค เสื้อกล้ามโดใช่ไหมลายสวย
เสื้ออะไรวะเขาบอกพรุ่งนี้เลขลายสวย
อ๋อนึกว่าเสื้อสวย
อะไรของคุณ ทุกคนหนูจะไปรำแล้วบาย
นึกถึงชื่อพี่นะ
บายพี่โน่แล้วอ๋อไม่ค่ะคุณจะเป็นคนสุดท้าย
นีโน่สุดที่รัก
คุณจะเป็นคนสุดท้ายของแบบไม่รู้อ่ะให้คนอื่นนึกแล้วกัน
โชว์โทรศัพท์เงี้ยไลฟ์สด
อะไรล่ะโธ่
เกินจริง
เกินจริงอะไร
สวัสดีค่ะ
จะไปรำวะเนี่ยทักแล้วต้องเดินมาเลยเนี่ย
ก็ไปลำสินะรออะไรอ่ะพูดถึง
พูดถึง พี่เล่นสวัสดีค่ะ
โหคนดูเยอะเนาะ
พี่ก้าวสวัสดีค่ะ
200 กว่าคนมาแทบหมดประเทศเลยมั้งเนี่ย
โถ พูดนะเรานี่
สวัสดีค่ะสวัสดีมากๆทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่พูดจา สวัสดีเยอะๆเลยค่ะ เกินคำพูดแกมันเกิน
เสร็จยังวันนี้
พูดถึงมันเลยพี่
บอกผมพี่บอกผม เออให้บอกผม
ไลฟ์รำให้ดูด้วยน้องปุยอ๋อไม่สะดวกค่ะพี่ไม่สะดวก เดี๋ยวเท่านี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวหนูจะไปรำกันแล้วนะคะตอนนี้
เท่านี้พูดเท่านี้
นี่ทุกคนนะคะทุกคน ไอเปานี่เนี่ยขอฝากนักร้องไอ้มานี่พระเอกชื่ออะไรนะ หืม ชื่ออะไรพูดดิพูดชื่อ
ชาตรี
อะไรนะ
ชาตรี
ชื่อชาตรีวันนี้เหรอ วันนี้เล่นเป็นตัวชาตรีเหรอโหมันเกินไปแล้วไอ้เปา ทุกคนหนูต้องไปแล้วเขาไปกันละบ๊ายบาย ไปดูลิเกกันนะคะเดี๋ยวลิเกก็ไลฟ์สดละบ๊ายบายค่ะ